ก็คือเป็นกรรมการชุดหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบประเมินผลกสทช.สำนักงานกสทช.ประจำปี 63 นะครับด้านภารกิจด้านโทรคมนาคมซึ่งเป็นหัวใจหลักไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตบนมือถือแล้วก็ล่าสุดกิจการดาวเทียมก็จะมีมา ผลการรับฟังเนี่ยเราไปมาที่บุรีรัมย์นะภาคอีสานไปที่ภาคเหนือเชียงรายนะครับแล้วก็ไปที่ภาคตะวันออกที่จันทบุรีแล้วก็ หลังจากจบทริปที่นครศรีธรรมราชเราจะไปที่พระนครศรีอยุธยา ในวันนี้เรามาเนี่ยเราต้องการจะทราบว่าประชาชนโดยเฉพาะผู้ใช้บริการผู้บริโภค มีปัญหา ข้อสะท้อนเป็นยังไงบ้างเรื่องคลื่นความถี่ตั้งแต่ 3G 4G ที่ผ่านมาเนี่ย percentage ในการใช้งานเป็นยังไงประชาชนได้รับมอบบริการเต็มที่แพ็กเกจที่ผู้ประกอบการทั้ง 4-5 ราย ได้โฆษณาไว้จริงหรือไม่โทรฟรีจริงไหมนะครับปัญหาวินาทีจริงไหมแล้วก็แพ็กเกจมือถือนะครับการอัปโหลดดาวน์โหลดเต็ม max หรือไม่อย่างไร speed ที่ให้มาเป็นยังไงบ้างเช่นซื้อเน็ต30 เมก20 เมกอัปโหลดเป็นยังไงใช้แป๊บเดียวหมดแล้วเป็นยังไงฉะนั้นการรั่วไหลของสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งในวันนี้คือเราต้องการมานครศรีธรรมราชถือว่าเป็นเมืองที่ว่าเป็นเมืองใหญ่จังหวัดใหญ่มากแล้วก็กำลังโด่งดังนะครับเรื่องวัดเจดีย์หรือไอ้ไข่เนี่ยเราก็ลองดูโอเคว่าขณะนี้คือทุกค่ายทุกคลื่นความถี่ก็พยายามมุ่งตรงไปให้บริการประชาชนทางวัดไอ้ไข่เพื่อสนองตอบประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะไหว้แต่ว่า แล้วพื้นที่รอบนอกล่ะอำเภอปากพนังเป็นอย่างไรอำเภอศรีชนเป็นอย่างไรอำเภอต่างๆที่อยู่รอบๆนอกเป็นยังไงบ้างนะครับประชาชนได้ใช้ อินเทอร์เน็ตใช้คลื่นสัญญาณมือถือได้เต็มที่หรือไม่จริงๆแล้วก็มีสำนักงานเขตกสทช.อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งปัญหาต่างๆน่าเกิดขึ้นผู้ใช้บริการ หรือผู้ให้บริการเองถ้าหากว่า ผู้บริโภคร้องเรียนไปมันไม่ถูกต้องนะก็สามารถมาแก้ต่างมาแก้ไขได้นะครับมีกสทช.เขตอยู่ในพื้นที่ของกสทช.สำนักงานเขต44ใช่ไหมนครศรีธรรมราช43นะครับเป็นผู้ที่ดูแลอยู่นะครับในวันนี้แล้วนะครับการส่งข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย ลำดับแรกคือกสทช.หรือสำนักงานกสทช.เนี่ยมีช่องทางหนึ่งในการร้องเรียนหรือการสะท้อนปัญหาไปที่หมายเลข4ตัวหลักก็คือ1200 1200นะครับ1200โทรไปได้เลยหรือตอนนี้คือกสทช.ก็มีการจับมือหรือ MOU ร่วมกับทางสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคทั่วประเทศเลยแล้วก็สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ในการที่จะส่งสะท้อนปัญหาต่างๆโทรไปที่1200รับตลอดและโทรฟรีด้วยนะถ้าหากมีการโทรคิดเงินก็ต้องแจ้งกันมานะครับผม
ในแต่ละพื้นที่มีปัญหาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรือว่าปัญหาที่เป็น top hit ของแต่ละพื้นที่นี่คือปัญหาอะไรอะ
ปัญหาที่เกิดจริงๆก็คือเรื่องหลักก็คือเรื่องโทรศัพท์นะว่าสัญญาณมือถือบางพื้นที่เอ๊ะทำไม อยู่เฉยๆก็หายไปเฉยเป็น no signal เงี้ยบางพื้นที่อาจจะว่าคือประชาชนขับรถผ่าน ไปในพื้นที่ที่อับสัญญาณก็ร้องเรียนมาหรือว่าหลักๆอีกหนึ่งคือปัญหาเรื่องแพ็กเกจมือถือว่าโทรฟรี100 นาทีแต่พอจริงเอ้ายังไม่โทรเลยหมดไปแล้วหรือว่า ปัญหาอินเทอร์เน็ต Data ใช้งานได้ไม่เต็มที่ที่ปัญหาหลักๆแล้วก็อีกสำคัญคือเรื่องเสาส่งสัญญาณมือถือที่เป็น cell site ประชาชนจะเข้าใจว่าเอ๊ะ มันมีปัญหาต่อสุขภาพจริงไหมจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้คือผมขอยืนยันแทนสำนักงานนะตรงนี้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยผลงานวิจัยต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ยัง ไม่เท่าไหร่แต่ว่า สำนักงานกสทช.มีการกำกับดูแลให้มีการส่งสัญญาณนะเป็นไปตามมาตรฐานนะทุกอย่างเลยมาตรฐานมีการตรวจสอบได้แต่ว่าถ้าเรื่องการสุขภาพต่างๆเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขดูแลอยู่เรื่องนี้นะครับเรื่อง 5G ตัวนี้คือหลังจากที่มีการประมูลคลื่นความถี่ไปเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะ นำคลื่นความถี่ประมูลอยู่ 3 คลื่นความถี่ทั้งคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่น 200 เมกะเฮิรตซ์คลื่น 26 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งขณะนี้มีผู้ที่ได้รับใบอนุญาตไป หลายเจ้าตั้ง 5 รายเลยทั้ง TOT Cat Telecom AIS True dtac ตอนนี้คือผู้ประกอบการกำลัง ย้อนมาว่าคือประเทศทั่วโลกแล้วกันประสบปัญหาเรื่องโควิดนะครับการที่ vendor หรือผู้ประกอบการด้าน อุปกรณ์มือถือต่างๆจะส่งอุปกรณ์เข้ามาในประเทศก็คือด้วยความยากลำบากแล้วก็การที่เร่งรีบเทคโนโลยีเพื่อจะนำเทคโนโลยีมารองรับการใช้ 5G ก็ยัง เราก็รู้ดีว่าคือพื้นที่ในส่วนของเอเชียมีแล้วแต่ภาคยุโรปกับพื้นที่ทางฝากฝั่งอเมริกาก็ยังเริ่มจะมีมาฉะนั้นตอนนี้คือผู้ประกอบการกำลังเร่งขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมตามที่ได้กำหนดไว้แต่ว่าหลักๆคือว่าพื้นที่เศรษฐกิจ EEC เริ่มขยายแล้วเริ่มมีการติดตั้งเสาแต่ตอนนี้คือ cell site ต่อไปอนาคตเนี่ยมันก็จะเล็กขึ้น เป็นเล็กๆแต่ละจุดไม่ใช่แบบเสาเป็น tower ใหญ่ๆสมัยแต่ว่าคือณตอนนี้คือผู้ประกอบการทั้ง 4-5 รายก็เร่งรีบในการขยาย device หรือว่าเป็นพวก เครื่องรับคือโทรศัพท์นะโทรศัพท์มือถือเนี่ยตอนนี้ถ้าที่เรารู้กันถ้าฝากฝั่งเอเชียก็เยอะไปหมดนะครับมันจะเป็นทางประเทศจีนเกาหลีก็เริ่มมีมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าฝากฝั่งของยุโรปก็ยังไม่ค่อยเยอะตอนนี้ปลายปีนี้นะก็จะมีอเมริกาก็จะรู้อยู่ว่าเจ้าไหนก็จะออกมาเป็น ซีรีส์อะไรก็น่าจะรู้ดีนะครับผมไม่เอ่ยก็แล้วกันว่าตอนนี้คือโอเคละอุปกรณ์เริ่มที่จะมีมาแต่ว่าความเสถียร คุณภาพของสัญญาณจะเป็นยังไง ประชาชนผู้ใช้บริการจะต้องจับตาตัวว่าคือหลังจากที่มันขึ้น 5G แล้วความเร็วที่ได้พูดไว้ว่าเหนือกว่า 4G เป็น100 เท่า ความหน่วงสัญญาณเป็น millisecond วินาทีเนี่ยจะเป็นยังไงเราต้องมาจับตาดูกันต่อไป